สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับช่วงดึกแบบนี้เลยนะครับมาพูดถึงค่าเหนื่อยกันหน่อยนะครับรวยเกินนะครับเนย์ม่าร์เนี่ยค่าจ้างแพงที่สุดในลีกเอิงแล้วนะครับเปเชเหมาสิบสี่อันดับแรกนะครับ รายงานจากอีควิเป้นะครับผมสื่อยักษ์ใหญ่แดนน้ำหอมเนี่ยเปิดเผยว่าค่าเหนื่อยของผู้เล่นลีกเอิงครับสูงสุดสามสิบอันดับแรกเนี่ยเนย์ม่าร์ครับยังครองอันดับหนึ่งครับที่สี่สิบเอ็ดล้านยูโรต่อปีครับมากกว่าเมสซี่ครับซูเปอร์สตาร์เพื่อนร่วมทีมเปเชเนี่ยที่เพิ่งย้ายมาจากบาร์เซโลนาในซีซั่นนี้ด้วยนะครับ จาก list ครับที่มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยนักเตะเปเชครับมีชื่อติดชาร์ตนะครับติดอันดับแรกเนี่ยไปจนถึงที่สิบสี่ครับก่อนเป็นวิซัมเบนเยแดนะครับผมหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสของโมนาโกเนี่ยติดเข้ามาเป็นอันดับที่สิบห้าครับที่รายได้ หกจุดห้า ล้านยูโรต่อปี ที่ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยใน list ครับผมยี่สิบอันดับแรกมีนักเตะเปเชติดเข้ามาถึงสิบแปดรายครับผมเชสฟาเบกัสของโมนาโกเนี่ยเป็นนักเตะจากทีมอื่นครับอีกรายที่แทรกเข้ามาติดอยู่ในในอันดับที่สิบแปดครับค่าเหนื่อยหกล้านยูโรต่อปี โดยใน list top สามสิบมีผู้เล่นเปเชติดเข้ามารวมแล้วนะครับยี่สิบเอ็ดรายนะครับ แข่งจากทีมอื่นครับที่อันดับต่ำกว่ายี่สิบลงมาอาทินะผมบากัมบูนะครับสี่ล้านยูโรอาคาดิอุสนะผมมิลิกเนี่ยสี่ล้านยูโร ดิมิทรีปเยตนะผม สามจุดห้า ล้านยูโรของมาเซนะครับขณะที่ตองกีเอ็มดอมเบเล่เนี่ยรับอยู่ที่ สามจุดห้า ล้านยูโรต่อปีครับกับลียงนะครับ พูดถึงยี่สิบอันดับแรกหน่อยนะครับของผู้เล่นลีกเอิงมีดังต่อไปนี้เลยนะครับรายได้ต่อปีนะฮะ อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นเนย์ม่าร์นะครับ สี่สิบจุดแปด ล้านยูโรอันดับสองเป็นเมสซี่ครับ สามสิบสามจุดเจ็ด ล้านยูโรอันดับสามเป็นเอ็มบัปเป้ครับ ยี่สิบสองจุดสอง ล้านยูโรอันอันดับสี่เนี่ยเป็นมาควินยอสนะครับผมสิบสองล้านยูโร อันดับห้าเป็นวรัตตินะสิบสองล้านยูโรเหมือนกันนะครับหกเป็นฮาคิมี่ครับ สิบจุดแปด ล้านยูโรเจ็ดเป็นคิลเลอร์นาบัสนะครับผมสิบล้านยูโรอันดับแปดเป็นอังเคิลดิมาเรียครับ เก้าจุดห้า ล้านยูโร เก้าเป็นวานาดุมนะครับ เก้าจุดหนึ่ง ล้านยูโรสิบเป็นจารุจิดอนนารุม่านะครับ เก้าจุดหนึ่ง ล้านยูโรเหมือนกันนะครับสิบเอ็ดเป็นมาโรอิคาดี้ครับแปดล้านยูโรสิบสองเป็นเซร์คิโอรามอสนะครับผม เจ็ดจุดเก้า ล้านยูโร สิบสามเป็นเลโดปาราเดสนะครับผม สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรนะครับสิบสี่เป็นควรเบนนาร์ดครับ เจ็ดจุดสาม ล้านยูโร สิบห้าเป็นเบนยีแดนะครับ หกจุดห้า ล้านยูโร สิบหกเป็นอังเคิลดิมาเรียเอาขออภัยครับเป็นอังเดอังเดเอเรรานะครับผม หกจุดห้า ล้านยูโร สิบเจ็ดเป็นคิมคิมเพเป้นะครับผม หกจุดสี่ ล้านยูโรสิบเก้าเป็นฟาเบกัสนะครับหกล้านยูโร สิบเก้าเนี่ยเป็นดักเลอร์นะครับผม ห้าจุดหก ล้านยูโรและคนสุดท้ายเป็นเลแวงครับผมคูซาวะนะครับผมห้าล้านยูโรนะครับอันนี้คือ list รายชื่อของนักเตะเปเชนะครับติดเข้ามาเยอะจริงๆนะครับที่มีค่าจ้างแพงเข้ามานะครับแล้วก็มีเอ่อ เป็นเอ่ออันนี้ครับ นักเตะของเบนเยแดนะครับผมมาแจมด้วยแล้วก็เชฟฟาเบกัสนะครับที่เข้ามาแจมโอเนม่ายังครองอันดับหนึ่งอยู่นะครับในตอนนี้ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับสวัสดีครับ